ฮือฮาน้องฌานอลลูกสาวตลกดังเตะตาบอลรับดันเข้าวงการ ไม่ค่อยเห็นหน้าหรือเปิดตัวออกสื่อสักเท่าไหร่หลัง จากที่ตลกดังบอลเชิญยิ้มได้เผยภาพลงโซเชียลอวยพรวันเกิดน้องฌานอลลูกสาวคนสวยของเพื่อนสนิทอย่างกระรอกเชิญยิ้มก็ได้รับความสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ด้วยใบหน้าอันสะสวยวัย สิบแปด ปี งานนี้เหล่าชาวเน็ตแห่ตามวาร์ปกันให้วุ่น ล่าสุดบอลเชิญยิ้มได้เปิดใจกับ เอ Pop Today ว่าเตรียมดันหลานๆเข้าสู่วงการ โดยพาน้องฌานอลและน้องเดีย ลูกสาวของกระรอกมาแนะนำ พร้อมเล่าว่าสนิทกันเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆ ทั้งคู่จึงเรียกว่าป้าป๋าบอล และตอนนี้ก็หาช่องทางให้เข้าไปโลดแล่นเฉิดฉายในวงการ อาจจะให้เขาได้เป็นนักแสดงในช่องของตนเองก่อนจะเข้าสู่ทีวี เริ่มต้นอาจจะให้เล่นตลกกับตนก่อน ซึ่งทั้งสองสาวมีความชอบที่แตกต่างกัน คนหนึ่งชอบการแสดงอีกคนชอบการเป็นนางแบบ